สวัสดีค่ะมาพบกับช่องดีน่าแคนที่วันนี้เราจะมาทำเรื่องผีกันนะคะ ขอให้ดูเต็มอิ่มนะเบบีแฮะ นี่ว่าแต่ว่าเรามาโรงเรียนใหม่ครั้งแรก เราจะ เจออะไรแปลกๆไหมเนาะ เธอพูด อะไรเหรอ ฟ้า น้ำตาลเอ้ยฉันล้อเล่นจ้า เฮ้ยน่ากลัวจริงที่เธอพูดอ่ะ เออเตรียมของก่อนล็อกเกอร์น่ารักมาก ใช่ เอ๊ะ เสร็จแล้วปะ เรานั่งตรงนี้แล้วกันฉันจะนั่งตรงนี้ โอเค สวัสดีค่ะคุณครู ครูหนูอยากรู้มากแล้วนะครูชื่ออะไรอ่ะ อ๋อครูชื่อว่าลิสาจ้ะ ครูลิสาหนูชื่อว่าน้ำตาล ครูลิสาคะหนูชื่อว่าฟ้า โอเคมาเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษก่อนเลยนะนี่ใครรู้จักคำว่ามีบ้าง มีแปลว่าอะไร อ๋อมีแปลว่าฉันเหรอ ใช่จ้ะ ใครเขียนคำว่ามีเป็นบ้างจ๊ะ หนูค่ะหนูชอบเรียนภาษาอังกฤษมากก็เลยเขียนเป็น M E เสร็จแล้วค่ะครู โอเควันนี้ครูจะมาให้คัดคำว่ามีนะครับ คัด3รอบนะ5รอบดีกว่าไหม